เรือเขาไปเที่ยวไหนกันนะ
โยกเยกเอ้ย
ปลาไปเลยทีนี้
อะไร งู งู มีปะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ว่ายองยองนั่งยองยองว่านั่งยองยอง
อ่ะปลาไหลอ่ะ
ยองยองยอง
ไป
ยอง
เข้าไปบอกพวกนะ อ่ะ ข้าพเจ้าได้ปล่อยชีวิตท่านแล้ว
อันนี้ได้อยู่
ไอ้เนี่ยปลาเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ปลาสวายเผือกรีบเลย
สายเผือกด้วย โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวมันไม่ได้เจอน้ำ
มันโอเคอยู่ใช่ไหมพี่โบ
อือหือ
มันโอเคอยู่ใช่ไหม
อืม
อ่ะไป
ตัวนั้นมันนิ่ง
อืมไม่อยู่ในรถนานไปหน่อย
มันต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะพูดถึง นี่ตัวอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมอทนอยู่ ปลานิลไอ้ปลาสวายเผือกนี่นะผมว่า เอาไป
เออจับจับจับหลังไว้จับหลังไว้
อ่ะ
เดี๋ยวนะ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 เอาจับ
ว้าวข้าพเจ้าได้ปล่อยชีวิตท่านแล้ว
โอ้โห
ขอให้ท่านอิสระนะโอเค เอ้ย เหลือกบในรถด้วยมั้ย
กบตัวใหญ่ เห็นไหมลูกกบตัวใหญ่ใหญ่
หาไปเขียนเนี่ยนะ เอ้ยลูกหมู
เนี่ยลงไปตรงนี้สิเนี่ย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 มาตรงนี้ดีกว่า
เดี๋ยว
ไปแตะมันข้างในดิแตะข้างในถุงดิ
กัดนะ ไม่เอา ตัวใหญ่ โอ้ยมันดันถุงจนจะดู
อ่ะไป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 
มาเร็ว
ให้ป้าอุ้มไป
นี่มา
หนามระวัง
หนามที่ไหนหรอกไม่มี
ตรงนั้นพอแล้วตรงนั้นพอแล้ว
พอแล้ว
ไปโชคดีนะอ่ะไป
สู้ๆนะ
เออถ่ายชีวิตท่านมาแล้ว
สู้ๆนะ
อุ้ยปูจับ
สู้ๆนะ
อ่ะ
ช่วงเลยช่วงเอาไปคู่กันนะ
อ่ะไปคู่กันไปคู่กันเป็นเพื่อนกัน อ่ะไปเป็นเพื่อนกัน
ห้ามหลงทางนะสู้ๆนะ
เออ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนนะ
แล้วหอยอะ
บ๊ายบาย
หอยไปแล้ว
ถอยมาที่เท่าไหร่
หนึ่งสองสาม
โอ้โหเอาเลยเอาเลยระวังระวัง
ไม่เดี๋ยวรอจานแบ่งก่อนลูก ครับครับเดี๋ยว
อ๋ออ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อันนั้นมันร้อนอันนั้นมันร้อนกินอันนี้ก่อนอันนั้นมันร้อนลูกมาปะ
อืม
สตางค์โยมคล่องนะทำบุญที่ธนาบุญธนาคารบุญตะคล่องเอาไว้ ถ้าทำถึง100 บาทเมื่อไหร่ที่โยมนะรับท้าวเวสสุวรรณไปทันที รับท้าวเวสสุวรรณไปว่าตอนนี้เป็นยุคที่ท้าวเวสสุวรรณจะช่วยบันดาลให้ความเป็นเศรษฐีเป็นยุคที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดนะปี2 ปีเนี้ยท่านจะโชคดีที่สุดนะฮะ
ทั้งหมดกี่ท่านคะ
สี่ค่ะ
อันนี้เป็นครัวซองลิ้นจี่2ชิ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ กลับบ้านนะคะ
เป็นครีมเฉยๆเหรอ
ขออีกรอบได้ไหมคะ สตรอเบอรี่ virgin mojito
สตรอเบอรี่ virgin mojito
โมฮิโตะ
โมฮิโตะ
ค่ะ
โอเค โอเค